สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ใช่เหรอ
JayJoon Channel วันนี้นะครับกลับมากับเกม bloxfruits กันอีกแล้ว โดยในวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจไปทำโพ วี สอง หลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการฟาร์มผล venom จนได้ Mastery หกร้อย
เต็มไปแล้วต่อยไปแล้ว
แล้ว เราก็เปลี่ยนไปกินผลสายฟ้า ซึ่งผมยังไม่เคยกินมาก่อน ดูว่าจะเป็นอย่างไร
yes <laughs> บอกแล้วมันติดพิษนะ
และการที่ได้ผลสายฟ้านั้น ทำยังไงถึงจะได้โพ วี สอง มา เราไปติดตามดูกันเลย
ต่อไปที่เราจะ
โดยในวันนี้นะครับ ผมก็จะมีผู้ช่วยอย่างน้องปินปินและน้องซันต้ามาช่วยลงดันสายฟ้า จนสามารถผลักดันให้ผมได้โพ วี สอง สำเร็จ ไปดูกันเลยตอนนี้นะครับ ก็หาผลสายฟ้ากันก่อน ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่ขอลองชิมกันหน่อยละกัน มาแล้ว ผลของ God เอเนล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 จะกินแล้วนะจะกินจริงๆแล้วนะรสชาติจะเป็นยังไงงำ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 อ้าวนั่นก็เป็นช็อตที่เอเนลนะครับตกใจครับเมื่อพลังสายฟ้าของตัวเองทำอะไรลูฟี่ไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาทำการฟาร์มเลเวลผลสายฟ้าครับ ให้ครบทุก skill ก่อนที่เราจะไปลงดันสายฟ้านะครับ นี่เลยนะครับ ตัวแรกนะครับบิ๊กมัมนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่ากว่าจะชนะได้นี่ก็หืดนะครับ เพราะว่า mastery ของสายฟ้าเนี่ย ยังเป็นหนึ่งอยู่เลยนะครับทำอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่เราก็ได้มานะครับโอ้โหตีบิ๊กมัมตัวเดียวเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยว
mastery ขึ้นเยอะมากเลยครับ
เพราะว่าเหมือนจำได้ต้าจำได้ไหม
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
ปีที่แล้วฝนโทรเข้ามา
ผมก็ไปลงดันสายฟ้านะครับ โดยมีผู้ช่วยอย่างน้องปินปินแล้วก็น้องซันต้านะครับ โดยเราจะต้องลงดันกันทั้งหมดถึง
ผลอะไรนะ
สี่ รอบด้วยกันนะครับ โดย สาม รอบแรกเนี่ยเป็นการ
เขาไม่เขาไม่ต้อง
ลงดันเพื่อปลุก
ใช้อะไรเลยเขาแค่ต่อย
skill ตื่นของผลสายฟ้าเนาะสี่หรือห้ารอบนี้ผมจำไม่ได้แล้วแต่รอบสุดท้ายเนี่ยถ้าเราจะต้องเอาโพ วี สอง นะครับ จะต้องเอาโพ วี หนึ่ง เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราผ่านดันเรียบร้อยเนี่ย
เอาเหรอ
เราก็จะ
เอาเหรอ
โดน warp นะครับไปที่เกาะอีกเกาะหนึ่ง
โทษทีโทษที แต่ไม่ใช่ละ
เพื่อทำโพ วี สอง นะครับ หรือเพื่อไปซื้อโพ วี สอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลย
เฮ้ยมันมันมันหักไปชิ้นเขา
เราจะตายแล้ว
เย้
เย
เย้
้
เย้ คือเรา
อ๋อ ถ้าต่ำกว่าสามนาทีจะได้ไม่ถึงพัน
คือแต่อัปเดตที่แล้วคือมันต้องคือแต่กว่าสี่นาที ได้ครับขอดูหน่อยครับ
skill
คือไม่จริงคือที่ skill คือมันจะ dash ได้สามครั้ง
อ้าว แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ครับไอ้ skill ใน electric อะไรครับ skill สุดท้ายอ่ะ มัน dash ได้สามรอบครับ คือคือปกติคือมันจะ
อ๋อ
dash ได้หนึ่งรอบคือแต่พอเวมันจะได้สามรอบ
ครับ
มามาครับ
ต่อไปก็
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนลองดูคนในใน leaderboard ดิ ตั้งตั้งแต่คนเยอะๆอ่ะ
เดี๋ยว
คือตอนนี้ก็เคย ยังยังไม่จบเลยนะ เหรอ บอสเลือกเหลืองเลย ทำเวลาทำเวลาได้เงินม่วง คือไม่จริงคือจริงๆทำสมมติตื่นยังไงทีนี้
ก็ถ้าลงโมจิตื่นอีกรอบก็นี่ไม่ใช่เหรอ ก็ต้องใช้เงินม่วงอีกห้าพันใช่ปะ
นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีห้าพัน
เออ
คือตอนตอนตอน คือไม่คือคือคือแต่ว่า จะมาลงวันนี้คือแต่ว่าคือคืนนี้ก็ไปเที่ยว ไม่วันนี้ไม่ได้ เหรอ ใช่แล้วเขาก็ต้องไปนอน
เอาบอสไปไหนแล้ว
เย้ ไปไหนต่อเนี่ย
มันจะมี เอ็น พี ซี ใช่ไหมที่มัน A N A
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ มาที่เกาะแล้ว เอ็น พี ซี เจอ เอ็น พี ซี แล้ว
คือแต่ก็ข้างนะ
เราต้องคุยกับ เอ็นพี
ไม่
ซี ตัวนี้ใช่ไหม
คุยครับคุยคุยคุย
What do you need? อ๋อ เอเนลอยู่นี่นี่เอง Talk โอ้อีกห้าพัน fragment ชัวร์ เย้ แล้วไปไหน
ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
เข้าเข้าประตูขาวครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ ได้มาแล้ว ว้า และแล้วเราก็ได้มาแล้วโพ วี สอง สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่
ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ